วันนี้ฮะกรมประมงก็มีการตรวจสารตกค้างในกุ้งนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้การส่งออกนั้น ราบรื่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมประมงครับคุณบัญชาสุขแก้วตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการพูดตรงประเด็น และก็ท่านตะวันเขียววิจิตรครับ
ครับผม
ผมอธิบดีกรมประมงนายบัญชาสุขแก้วครับท่านครับ
ครับผมนะฮะวันนี้อาจจะต้อง เรียนถามท่านอธิบดีนิดหนึ่งฮะเรื่องของสารตกค้างในกุ้งเนี่ยนะครับประชาชนบางครั้งอาจจะไม่เข้าใจคำว่าสารตกค้างในกุ้งมันคืออะไรอย่างไรครับท่านอธิบดีครับ
ครับว่าคำว่าสารตกค้างในกุ้งเนี่ยคือ กุ้งนี่ก็เป็นสัตว์น้ำที่มีการเพาะเลี้ยง
ครับ
นะครับแล้วก็
ครับ
ในกระบวนการเพาะเลี้ยงนั้นตลอด ระยะเวลาการเลี้ยงเนี่ย
ฮะ
เขาเองก็อยู่ในสภาพที่มีความแปรปรวนทางอากาศ
อืม
ทางระบบ การเลี้ยงในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการป่วยบ้างนะครับอาจจะติดโรคบ้าง
ครับ ครับ
อาจจะตายระหว่างการเลี้ยงบ้าง
ครับ
ทีนี้ก็มีความจำเป็นอยู่เองที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยต้องมี การใช้ เขาเรียกสารปฏิชีวนะ
อืม
เพื่อป้องกัน โรคอาจจะเป็นกลุ่มยาและสารเคมี
ครับ
ที่ต้องใช้ในระหว่างการเพาะเลี้ยง
ครับผม
ทีนี้สารก็มีสองประเภท
ฮะ
ประเภทที่ห้ามใช้เลย
อืม
เพราะถ้าใช้แล้วจะตกค้างในตัวกุ้ง
ครับ
เมื่อ คนนำไปกินสารนั้นก็จะก่อให้เกิดเชื้อดื้อยา
อื
และก็จะทำให้
ม
เป็น โรคต่างๆตามมาที่น่าเป็นห่วงก็ โรคมะเร็งที่เราทราบกันอยู่
ครับ
นะครับ
ครับ
อีกสารตัวหนึ่งก็คือสารที่ให้ใช้ ได้แต่ต้องมีระยะเวลาหยุดใช้ก่อนจะนำไปบริโภค
อื
นะครับ
มครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าปัจจุบันเองเนี่ยสินค้ากุ้งเนี่ยก็เราผลิตอยู่ปีหนึ่ง 300,000 ตัน
ครับ ครับ
ใน 300,000 ตันก็ส่งออกอยู่ประมาณร้อยละเกือบร้อยละ80นะครับ
อืมครับผม
ในเกือบร้อยละ80ก็ นำรายได้เข้าประเทศปีหนึ่งสัก 60,000 70,000 ล้านบาท
ครับ
นะครับซึ่งประเทศที่คู่ค้าสำคัญของประเทศไทย
ครับ ครับ
ที่เราส่งกุ้งออกก็มี สหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นลำดับหนึ่ง
อืม ครับ
ถัดมาก็เป็นอยู่ในกลุ่ม อาเซียนไม่ว่า ในประเทศใกล้เคียง
ครับ
แล้วก็จีนญี่ปุ่นออสเตรเลีย
ครับ
นะครับซึ่งประเทศคู่ค้าต่างๆปัจจุบัน ก็จะต้องมีข้อตกลงตั้งแต่ต้นว่า
อืม
สิ่งที่ส่งไปให้เขาบริโภคนั้นจะต้องไม่มี สารตกค้างที่ห้ามใช้
ครับ
หรือ มีแต่ต้องไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดแล้วแต่ประเท
อา ครับ
ศนั้นจะมีเกณฑ์ ค่ากำหนดจำนวนเท่าไหร่ก็เป็นที่มาที่
ครับ
สมาคม แช่เยือกแข็ง
ครับ
ไทยซึ่งเป็นผู้ส่งออกเนี่ย
ครับ
เขาได้คิดทำโครงการนี้ร่วมกับ เอกชนอันนี้เป็นเรื่องระหว่าง สมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทย
ครับ
ห้องเย็นแพ
ครับ ครับ
และก็เกษตรกร
อือฮึ
ทำโครงการชื่อว่า ตรวจก่อนจับ
อื
หมายความว่าก่อนจะไปจับกุ้งอ่ะ
ม ครับ
จะต้องมีการ ตรวจก่อนถ้าเจอสารตกค้างหรือเจอยาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องเลี้ยงต่อให้พ้นระยะเวลาหยุดยาก่อนจึงจะไปจับและก็นำส่งออกหรือนำมากระจายในตลาดในประเทศ
อื ม ครับ
อันนี้คือที่ไปที่มาครับท่านครับ
อืมครับครับอันนี้ทำให้เราได้เห็นจริงๆแล้ว ภาครัฐหรือกรมประมงเองได้เข้าไปมีส่วนในการช่วยในการตรวจสารตกค้างแบบนี้อะไรอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับจริง กรมประมงจะเริ่ม ตั้งแต่ต้นปัจจุบันกรมประมงก็ได้ทำ
อือฮึ
เขาเรียก MOU ข้อตกลงกับ
ครับ
สมาคมคู่ค้าปัจจัยการผลิต
อืม
สารทั้งหลายที่นำมาใช้ในกระบวนการผลิต กุ้งหรือปลาก็ตามเนี่ย
ครับ
สมาคมผู้ค้าปัจจัยการผลิตหรือเรียกว่าทาบ้าเนี่ย
ครับ
จะเป็นเหมือนหน่วยงานกลางภาคเอกชน
ครับ
ที่จะคอยดูแลให้ผู้ผลิตก็ดีผู้จำหน่ายก็ดีผู้ค้าปัจจัยการผลิตในอุตสาหกรรมประมงเนี่ย
ครับ
นะครับให้มีการรับรู้ว่า อะไรใช้ได้อะไรใช้ไม่ได้แต่ทั้งหมดต้องขึ้นทะเบียนนะครับ
อืม ครับ
กับทางราชการก็คือกรมประมงอยู่แล้วกรมประมงเองก็มีกฎหมายควบคุมกำกับ
อื ม ครับ
แต่ก็ทราบอยู่ว่าการบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวโดยที่ ผู้ถูกบังคับใช้ก็ดีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีส่วนร่วมเนี่ยความสำเร็จเกิดยาก
ครับ อือฮึ
ฉะนั้นกรมประมงก็ร่วมกับ สมาคมค้าปัจจัยการผลิตนะครับ
ครับครับ
ตั้งแต่ต้นเลยว่าต้องสร้างกระบวนการรับรู้เสร็จ
อืม
ในกระบวนการเลี้ยงกุ้งต้นน้ำก็คือ ผู้เพาะเลี้ยงลูกกุ้ง
ครับ
หรือพวกแฮชเชอรี่ต่างๆอย่างนี้เราก็เข้าไปประสานควบคุมกำกับตั้งแต่การผลิตว่าพ่อแม่พันธุ์ที่นำมาใช้นั้นจะต้องปลอดสารทั้งหลาย
ครับ อืมครับ
ลูกที่ออกมาที่จะนำไปสู่ความเลี้ยงของเกษตรกร
ครับ
ก็ต้องไม่มีสารตกค้างอยู่ในตัวลูกกุ้งจนไปสู่การเลี้ยงดำที่เรียนเมื่อเลี้ยงเสร็จจะจับ
อืม
เข้าโรงงานนะครับก็ต้องผ่านกระบวนการ
ครับ ครับ ครับ
ดังที่เรียนฉะนั้น ในสิ่งเหล่านี้นะครับอันนี้คือภาครัฐทำมาอยู่ก่อนแล้วแต่ปัจืจุบันเนี่ยเกิดการตื่นตัว
อ มครับ
ในกระแสผู้บริโภค ทั้งต่างประเทศและในประเทศโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
เรื่องสำคัญมากก็คือสินค้าที่ส่งไปให้เขาบริโภคเนี่ยกรมประมงมีตัววัดว่า ต้อง 99.9% เนี่ยจะต้องไม่ถูก
อือฮึ
reject ก็คือถูกคืนกลับประเทศ
ครับ
เพราะถ้าถูกตรวจหรือคืนกลับต่างประเทศนี่เป็นเรื่องใหญ่มากครับที่ประเทศเราจะเสียหาย
อือฮึ ครับ
ฉะนั้นกรมประมงเองก็ต้องมาสร้างความเข้าใจทุกองคาพยพเหล่านี้ให้เห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้เราไม่อยากให้สินค้า กุ้งหรือสินค้าประมงเหมือนกับสินค้าอื่นที่ท่านเคยได้ยินแล้วต่างประเทศตรวจเจอแล้วตีกลับจะทำให้ประเทศเราเนี่ย
ตีกลับอืม
มีปัญหาและทำให้ราคาตกต่ำในอนาคต
ครับ
ฉะนั้นภายใต้นโยบายปัจจุบันของท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านอรรถกร
ครับ
และท่านรัฐมนตรีช่วยท่านอัคราพรหมเผ่าให้ความสำคัญเรื่องนี้
ครับ
มากนะครับไม่ว่าตั้งแต่ป้องกันมิให้มีสินค้าเกษตรเถื่อนโดยเฉพาะสินค้าประมงเถื่อนอย่างนี้ครับเราห้ามเลย
ครับ อือฮึ ครับ
ฉะนั้นเมื่อห้ามแล้วมิให้เข้ามาสวมรอยในประเทศในประเทศเราเองก็ต้องคลีน
อืมครับ
นะครับ อันวิธีทำให้คลีนก็ต้องตามที่ผมเล่าครับต้องสอดคล้องเป็นไปด้วยกันทั้งหมด
ครับ อืม
ประกอบกับเมื่อเร็ววันเราได้ทราบถึง ภาษีของสหรัฐอเมริกา
อาครับผม
ครับซึ่ง เราถูกยกระดับจากเดิมกุ้งเนี่ยเป็นสินค้าที่เราส่งออก
ครับ
0% ปัจจุบัน ถูกจัดเก็บใน 19%แต่ทั้งนี้ประเทศอื่นเช่นเวียดนามซึ่งเป็นคู่แข่งเราเขาก็20%ซึ่งเขา
อื ม
มากกว่าเราแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
ครับ
หรืออินเดียอาจจะ25%แต่คู่แข่งสำคัญคือเอกวาดอร์เนี่ย
ครับ
10%ซึ่งเขาก็ได้เปรียบเรา
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เราจะสามารถรักษาตลาดได้เนี่ยก็คือเรื่องคุณภาพ
อืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นเรื่องคุณภาพ เราก็ คิดเรื่องนี้กับ สมาคมแช่เยือกแข็งไทยกับพี่น้องเกษตรกรเพื่อสร้างการรับรู้และก็ทำเรื่องนี้อย่างจริงจังนี่ก็เป็นที่ไปที่มาที่ดำเนินการเรื่องนี้แล้วก็จะร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อให้สินค้าของเราเนี่ยนะครับ
ครับ อื ม
จะไม่มีปัญหาในการตีกลับแล้วมาล้นตลาดในประเทศครับท่านครับ
ครับผมนะมาฟังอย่างนี้แล้วค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าภาครัฐเองรวมถึงภาคเอกชนเองก็จับมือร่วมกันในการที่จะ ทำให้คุณภาพของกุ้งที่ส่งออกเนี่ยมันดีที่สุดตรงตามมาตรฐานที่เขากำหนดไว้ล่ะนะครับแต่ก็มีเสียงที่มาสะท้อนมาจากผู้เลี้ยงกุ้งผมเห็นข่าวข่าวหนึ่งบอกว่าผู้เลี้ยงกุ้งที่จังหวัดสงขลาเขาเคยที่จะ ออกมาเรียกร้องว่าเอ้ยบางครั้งการตรวจหาสารตกค้างในกุ้งมันไม่เป็นธรรมนะมันเกิดจากการวางกฎเกณฑ์จากผู้ซื้ออย่างเดียวนะและอยากให้ทางภาครัฐหรือกรมประมงเองเข้ามาช่วยเป็นการวางกฎเกณฑ์ให้มันเป็นธรรมกับผู้เลี้ยงกุ้งด้วยตรงนี้ได้มีการพูดคุยกันไหมครับในช่วงนี้ครับ
ครับเรื่องนี้ก็เมื่อดำเนินการโครงการเหล่านี้เป็นเรื่องระหว่างเอกชนกับเอกชน
ฮะครับ
ทีนี้ในเอกชนก็มีผู้เกี่ยวข้องก็คือเกษตรกรนะครับ
ครับ ครับ
ในฐานะผู้เลี้ยงผู้ขายและก็แพ ก็คือพ่อค้าคนกลางที่ไปจับกุ้ง
พ่อค้าคนกลางอืมครับ
และก็ห้องเย็น
ครับ
ซึ่งเป็นผู้รับกุ้งเข้าไปผลิต ส่งออก
ครับ
อันนี้กระบวนการเนี่ยเหล่านี้นะครับซึ่งมันเริ่มมาสักพักหนึ่งแล้วก็พบปัญหาบ้างดังที่ ท่านตะวันว่าเนี่ยก็คือ
ครับผม
กลุ่มของแพเนี่ยซึ่งก็มีหลากหลาย อาจจะไปสร้างกฎเกณฑ์เพิ่มขึ้นมา
อ
นะครับแล้วพี่น้องเกษตรกรก็มีผลกระทบ
ื ม ครับ ครับ
ผมเองก็ได้รับทราบเรื่องนี้ก็ได้รีบลงไปประชุมด่วนที่จังหวัดสงขลาที่โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทครับเมื่อวันที่1ที่ผ่านมา
ครับครับ ครับผม
เมืองสิงหานะครับเพื่อแก้ปัญหานี้ก็ได้นำพี่น้องผู้เลี้ยงนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้นำก็คือประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้ง
ครับ อือฮึ
จาก7จังหวัดไม่ว่าสงขลานครศรีสุราษฎร์ธานีตรังนะครับปัตตานีกระบี่อะไรก็มาพูดคุยพร้อมด้วยแพ
ครับ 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 อืม
นะครับซึ่งเป็นผู้รับซื้อและก็สมาคม
ครับ
อาหารแช่เยือกแข็งไทยโดยมีตัวแทนห้องเย็นก็ไปพูดคุยถึงปัญหาเหล่านี้
ครับ ครับ
ก็ไปแก้ปัญหาคอขวด ที่เกิดขึ้นซึ่งก็มี หลายปัญหาที่เราต้องแก้เช่น ใบรายงานที่ออกจาก ผู้ตรวจสอบสารตกค้างเนี่ย
ครับ
บางทีเกษตรกรท่านเองเราก็ต้องยอมรับว่า ภาษาอะไรที่ใช้เนี่ยก็ยังไม่เป็นภาษาที่เข้าใจตรงกัน
อื
งั้นพี่น้องเกษตรกร
ม
ท่านเห็นใบรายงานแล้วก็ยังอ่านแล้วยังไม่เข้าใจว่าตกลงเนี่ย
ไม่เข้าใจ
ว่า
<chuckles>
เขาหยุดยาตามหรือหยุดใช้สารตามระยะเวลาแล้วเนี่ย
อืม
มันไม่น่าจะมีสารตัวนี้อยู่ไอ้นี่มันคืออะไรอันนี้ก็เป็นหน้าที่กรมประมง
อืม ครับ อืม
ผมก็รับมาจะต้อง
ครับผม
ไปเชิญ ศูนย์ที่ตรวจสอบก็คือ ศูนย์ตรวจสอบจริงๆก็เป็นหน่วยงานองค์กรมหาชนของรัฐนะเรียกว่าเซ็นทรัลแลบ
ครับครับ
ครับ ซึ่งเราก็รับมาสอง แพเองเนี่ยที่เข้าไป รับซื้อแล้วนำกุ้ง ไปส่งเนี่ยเราจะต้องสร้างความเข้าใจที่ซื่อตรงต่อกัน
ครับ
เพราะว่ากุ้งที่นำไปตรวจจากฟาร์มนั้นก็ต้องเป็นของฟาร์มนั้น
อือฮึ
ถ้าที่ออกมาตัวไหนที่ส่งโรงงานได้ตัวไหนที่
ครับ
ผลออกมาแล้วยังส่งไม่ได้ต้องมาแจ้งเกษตรกรว่าต้องเลี้ยงไปอีกระยะหนึ่งเพราะว่า
อืม
เกษตรกรเนี่ยถ้าตรวจครั้งแรกเจอสารที่ยังไม่จับเนี่ยเขาเองก็ต้องรับภาระในค่าตรวจ
ครับ
แต่ถ้าเกิดตรวจแล้วไม่พบสารนำส่งเลยอันนี้ภาระก็เป็นของแพซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นจุดที่ต้องทำความเข้าใจก็
ครับ อืม
วันนั้นเองก็ได้พูดคุยแล้วก็แก้ปัญหานี้นะครับ
ครับ
เพิ่มกว่านั้นก็ครับก็มี ปัญหาอีกเล็กๆน้อยๆที่ยังขาดความเข้าใจตรงกัน
อือฮึ ครับ
โดยเฉพาะ ความรู้ความเข้าใจเรื่องการใช้สารนี่ก็เป็นหน้าที่อย่างหนัก
อืม
ที่กรมประมงจะต้องรับมาสร้างความเข้าใจเพิ่มกับ
ครับ
สมาคมผู้ค้าปัจจัยแต่ที่สำคัญคือตอนนี้หลังจากพูดคุยเนี่ยกรมประมงเองก็ได้เปิดให้พี่น้องผู้ขายกุ้งสมมุตินายกอไก่ขายกุ้งและแพขอไข่มารับ
ครับ
แพขอไข่มารับไปส่งห้องเย็นคอไฟอย่างนี้นะครับท่านนะ
ครับครับ
เจ้าของสามารถดูกุ้งตัวเองผ่านระบบ ของกรมประมง
อืม
ที่อยู่ที่อำเภอหรือที่จังหวัดเนี่ย
ครับผม
นะครับดูได้เลยว่ากุ้งของตัวเองตกลงเข้าสู่ตลาดไหน
อื
ที่ว่าผลการตรวจสารแล้วเจอเนี่ยจริงไหม
ม ครับ
ผลจะเห็นได้หมดเขาเรียกระบบนี้ว่าระบบตรวจสอบย้อนกลับหรือตัวย่อชาวบ้านเข้าใจกันแล้วก็คือ APD
ครับ
เป็นระบบ APD ก็สามารถติดตามกุ้งตัวเองได้ตลอดสายพานการผลิตตั้งแต่ออกจากฟาร์มตัวเองจนถึงผู้รับซื้อคนสุดท้ายก็จะทำให้ลดช่องว่าง ที่ ว่าแพนำกุ้งเข้าไปไหนผลการวิเคราะห์จริงหรือไม่นะครับ
อืม ครับ ครับ
อันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นก็
อืม
สร้างความพอใจได้ระดับหนึ่งครับท่านครับ
ครับหรือท่านมองว่าปัญหานี้มันจะจบลงด้วยดีหรือว่ามันจะต้องใช้เวลาไปอีกสักระยะหนึ่งไหมครับ
ผมมองว่าประเด็น 4-5 เรื่องที่รับมาตอนนี้ผมก็
ฮะ
ให้ หน่วยงานภายในของผมเชิญเซ็นทรัลแลบเข้ามาคุย
ครับ ครับ
นะครับเพื่อสร้างความเข้าใจในพื้นที่ก็ได้ซักซ้อมความเข้าใจกับท่านประมงจังหวัด
ครับ
ประมงอำเภอ
ครับ
ถึงข้อมูลส่วนบุคคลของพี่น้องเกษตรกรที่สามารถดูแลกุ้งตัวเองได้ก็น่าจะผ่อนความกังวลพี่น้องไปได้แต่ถามว่าปัญหา
อืม
ยังมีอีกไหม คงมีบ้างครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ง่ายเลยที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับไม่ได้ง่ายเพราะว่า
อือฮึ ครับ
ต้องเข้าใจว่า ในกระบวนการ ผลิตกุ้งเนี่ย
ครับ
พี่น้องเกษตรกรเราก็มี องค์ความรู้ที่ยังต่างกัน
อือฮึครับ
ผู้ค้าปัจจัยเองก็ ยังมีอยู่บ้าง
ครับ
ที่ยังไปแนะนำในสิ่งที่ขาดความเหมาะสม
อื
และก็พี่น้องเกษตรกรเองเห็นเพื่อนใช้ดีตัวเองใช้ด้วยแล้ว
ม ใช้ตาม
เมื่อใช้ตามแต่ระยะหยุดการใช้เนี่ยมันไม่ตรงกัน
อือฮึ
อย่างนี้นะครับอันนั้นก็ต้องอยู่ที่ต้องสร้างความเข้าใจ
ความเข้าใจ
หรือครับหรือ แพเองหรือห้องเย็นเองก็ต้องมาสร้างความตระหนักคือ
ครับ ครับ
สรุปนะครับทั้งกระบวนการต้องร่วมมือกันไม่อย่างนั้น
อืม
สินค้ากุ้งในอนาคตกระทบแน่นอนเพราะเขาแข่งขันกันที่ คุณภาพ
ครับ
แข่งขันกันที่ความเชื่อมั่น
ครับ
ว่าให้เขากินเขาบริโภคแล้วเขาจะไม่ได้พบสารตกค้างในสินค้ากุ้งที่เขานำไปบริโภคครับ
อือฮึ ครับในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่มกราถึงกรกฎาที่ผ่านมาเป็นยังไงฮะสินค้ากุ้งของเรานะครับจากการที่มีการตรวจสารตกค้างได้มีการ เรียกว่า ควบคุมคุณภาพจนถึงขณะนี้แล้วอยู่ในความพอใจไหมครับ
ครับก็อยู่ในความพอใจที่เจอก็มีจำนวน ลดลง
อืมครับผม
นะครับ จำนวนเจอสารแต่ที่ระหว่างทางก็เจอแพที่เรียนขณะนี้เองเราก็ได้ดึง แพซึ่งขึ้นทะเบียน ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ
ครับ
มาแล้วก็ จะพูดคุยมีหนังสือซ้อมความเข้าใจคือจะทบเห็นปัญหาตรงไหนก็ต้องแก้ตรงนั้นนะครับเพื่อให้เรื่องนี้ให้สำเร็จเอาให้ได้
อื มครับ ครับผม
นะครับซึ่งก็เมื่อเรื่องนี้สำเร็จได้สินค้ากุ้งของเราซึ่ง เราแข่งกันที่คุณภาพในเชิงปริมาณเนี่ยเราเป็นรองเอกวาดอร์รองอินเดียแล้วแต่ในเชิงคุณภาพ
ครับ
กับภาษีที่ทัดเทียมกันเนี่ย
ครับ
ถ้าเรารักษาระดับคุณภาพไว้ได้
ครับ
เราก็น่าจะเดินได้ประกอบกับ เมื่อ เร็วๆนี้นะครับโดยเมื่อวัน
ฮะ
อังคารเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยท่านรัฐมนตรีเป็นห่วงมากเรื่องภาษีก็ให้นำมาวิเคราะห์ว่าจะกระทบยังไงท่านก็ได้สั่งการด่วนและก็เชิญองค์กรผู้เพาะเลี้ยงทั้งกุ้งและสัตว์น้ำเข้ามาพูดคุยที่กระทรวง
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับ
ครับ
เมื่อวันที่7ตอนเช้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงก็ได้แนวทางมาถึง9เรื่องหนึ่งใน9เรื่องก็คือเราต้องลดต้นทุน
อืม
การผลิต นะครับและก็
ครับ
ควบคุมประสิทธิภาพการผลิต
ครับ
นะครับลดต้นทุนเดี๋ยวก็หาวิธีการกันอยู่ซึ่งต้องเร่งทำโครงการ
อือฮึ ครับ
ครับและก็ควบคุมก็คือเรื่องนี้นะครับ
อือฮึ
และก็ควบคุมสินค้าเถื่อน
ครับ
ที่อาจจะมาสวมประเทศเราอย่างจริงจังอันนี้เป็นนโยบายที่ให้มาชัดเจนแล้วและจะเร่งดำเนินการครับ
อืม อืมครับอีกประเด็นหนึ่งขอสั้นๆนิดหนึ่งเห็นว่าทางกรมประมงเองก็ได้ขยายเวลาหนังสือคนประจำเรือของแรงงานเมียนมานะฮะ แนวทางนี้นะครับอยากให้ท่านช่วยอธิบายนิดหนึ่งครับว่าเนื่องจากอะไรแล้วเราได้มีการขยายอายุไปถึงเมื่อไหร่อย่างไรครับ
ครับสั้นๆก็คือแรงงานในเรือประมงไทยครับเรามีเรือประมงพาณิชย์อยู่
ครับ
9,800 กว่าลำนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งไป 9,800 กว่าลำเนี่ยเขาจำเป็นต้องใช้แรงงานอยู่สักเกือบ 90,000 คน
อือฮึ
ที่ลงไปทำงานในเรือประมง
ครับ
ฉะนั้นใน 90,000 คนเนี่ยเป็นแรงงานไทยอยู่สัก 40,000 นอกนั้น
ครับ
อีก 50,000 เนี่ยเป็นแรงงานต่างด้าว
ครับ
ครับซึ่งใน 50,000 ที่เป็นแรงงานต่างด้าวก็ สัดส่วนของแรงงานพม่าเนี่ยก็เกือบ 30,000 คน
ครับ
ก็คืออันดับหนึ่งแล้ว
อืมฮะ
ฉะนั้นในแรงงานทางพม่าเองเนี่ยในระบบ แรงงานก่อนจะลงเรือนอกจากมีใบอนุญาตทำงานเข้ามาโดยข้อตกลงหรือเข้ามาในลักษณะใดก็ตามที่ต้องมาขออนุญาตทำงานในประเทศไทยในประเภทแรงงานประมง
ครับ
เมื่อจะลงเรือประมงเราจะต้องมีหนังสือคนประจำเรือหรือเรียกว่าซีบุ๊ก นะครับ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาแรงงานกลุ่มพม่าเนี่ยครับเขามีข้อกำหนดว่าเมื่อมาทำงานครบตาม MOU แล้วเนี่ยต้องกลับไปประเทศเพื่อที่จะต้องไป ยื่นรายละเอียดเพื่อจะเดินทางกลับเข้ามาใหม่
ครับ
ทีนี้ประเทศ เมียนมาเองก็มีปัญหาภายในอย่างที่ทราบอยู่
อือฮึ
นั้นมีกลุ่มหนึ่งที่ ไม่สามารถเดินทางกลับไปได้
ครับ
ก็ทางกระทรวงแรงงานเองซึ่งได้เข้ามติครม.ออกเป็นประกาศนะครับ เขาเรียกยืดอายุกลุ่มนี้เพื่อที่จะ
อื ม
ให้ไม่ต้องเดินทางกลับประเทศแต่ให้รายงานโดยใช้
ครับ
name list ก็รายละเอียดที่เคยทำอยู่เดิมแล้วก็ไปขออนุญาตขยายระยะเวลาของกระทรวงแรงงานมาแล้ว2
ครับ
ครั้ง
ครับ
ซึ่งกระทรวงแรงงานก็ขยายให้สามารถดำเนินการมีอายุไปได้ถึง 13 ธันวาคม 2568 นั้นกรมประมงเองก็เพื่อบริการประชาชนและก็ให้สอดคล้องกับนโยบายนะครับ
อื ม ครับ
ที่จะให้เรือประมงต้องออกทำการประมงเพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศฟื้น
ครับ
ก็ได้นำ กฎหมายของแรงงานนะครับที่ได้ขยายระยะเวลาประกาศมาให้ขยายระยะเวลาในการออกเรือโดย
อืม
ใช้ซีบุ๊กหรือหนังสือคนประจำเรือ
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ ให้ใน2ลักษณะ
ครับ
กรณีที่เรือจอดอยู่ก็ให้นำหนังสือคนประจำเรือตัวจริงมายื่นกับสำนักงานประมงจังหวัดโดยใช้ name list ที่กระทรวงแรงงานเห็นชอบแล้วนะครับ
ครับ
มาขยายได้เลยเท่ากับระยะที่กระทรวงแรงงานขยายครับ
อื ม
2กรณีเรือออกทำการประมงอยู่ซึ่งกฎหมายประมงก็ให้ออกได้ไม่เกิน30วันก็
ครับ ครับ
ไม่ได้นำตัวจริงก็ให้แค่นำเอกสารที่ได้ยื่น name list แล้วโดยไม่ต้องเอาซีบุ๊กมา
ครับ
แต่ให้มายื่นเอกสารขยายอายุเราก็จะขยายให้แต่เมื่อไหร่ที่เรือเข้าก็ให้นำเอกสารนั้นนะครับมาสแตมป์ในตัวซีบุ๊กก็สรุปว่าผ่อนผันให้เป็นไปตามกฎหมายแรงงานเพื่อให้สอดคล้องตรงกันครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องผู้ประกอบการประมงครับ
อืม ครับ เอาละครับวันนี้ครบถ้วนทุกประเด็นจริงๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับคุณบัญชาสุขแก้วครับอธิบดีกรมประมงที่ได้มาพูดคุยกับ 96.0 พูดตรงประเด็นนะครับขอขอบพระคุณมากๆครับท่านครับ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านผู้ฟังและท่านตะวันขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ